ชีวิตเปรียบเสมือนสนามรบที่ท้าทายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เราต้องเผชิญในทุกวัน หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ซึ่งดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อม ทุกการต่อสู้และความล้มเหลวที่เราผ่านไปไม่ได้เป็นเพียงอุปสรรค แต่คือบทเรียนที่หล่อหลอมให้เราเข้มแข็งขึ้น ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นโอกาสที่ทำให้หัวใจเราเติบโต และมีกำลังใจในการก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง การต่อสู้ที่สร้างพลังใจ เมื่อเผชิญกับปัญหา คนส่วนใหญ่มักรู้สึกท้อแท้และอยากถอยหนี แต่ในความเป็นจริง การเผชิญหน้ากับความยากลำบากเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อแห่งจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น ทุกความพยายามแม้เพียงเล็กน้อยจะเพิ่มพูนศักยภาพของเราในระยะยาว และเมื่อเราชนะในสมรภูมิเล็กๆ ได้ครั้งหนึ่ง เราจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญหน้าสมรภูมิที่ใหญ่กว่าในครั้งต่อไป ความล้มเหลวเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ของชีวิต ความล้มเหลวไม่ควรถูกมองว่าเป็นศัตรู แต่เป็นครูที่ทรงคุณค่าทุกครั้งที่เราหกล้ม เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง หรือความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา การเรียนรู้จากความผิดพลาดทำให้เราเข้าใจโลกและตัวเองลึกซึ้งขึ้น การสร้างกำลังใจจากการล้มลุกคลุกคลาน คนที่ยิ่งลุกขึ้นมาหลังล้ม ยิ่งเข้าใจคุณค่าของการมีชีวิต การหกล้มไม่ได้เป็นเพียงความเจ็บปวด แต่คือการเตือนให้เราตื่นตัวและสร้างแรงผลักดันใหม่ บางครั้งความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของเรา จะชัดเจนที่สุดในช่วงเวลาที่เรารู้สึกท้าทายที่สุด การสร้างวัฒนธรรมแห่งความยืดหยุ่น การล้มเหลวและต่อสู้ซ้ำๆทำให้เราพัฒนาความยืดหยุ่น ไม่เพียงแต่ในมิติของอารมณ์ แต่ยังรวมถึงมุมมองและพฤติกรรมด้วย การยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตทำให้เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ และพร้อมที่จะก้าวต่อไปเสมอ ทุกการต่อสู้และความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือโอกาสที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทุกครั้งที่เราลุกขึ้นมาใหม่ เราไม่ได้กลับไปจุดเริ่มต้น แต่กลับมาพร้อมประสบการณ์และพลังใจที่เพิ่มขึ้น ชีวิตคือกระบวนการแห่งการเรียนรู้ และทุกครั้งที่เราก้าวต่อไป แม้จะเล็กน้อยเพียงใดก็คือชัยชนะที่มีความหมาย ในทุกการต่อสู้จงอย่ากลัวที่จะล้ม เพราะการล้มไม่ใช่ความล้มเหลวที่แท้จริง ความล้มเหลวคือการที่เราหยุดพยายาม ขอให้ทุกครั้งที่ล้มลง จงลุกขึ้นมาด้วยหัวใจที่กล้าหาญกว่าเดิม